สวัสดีครับวันนี้พบกับผมนะครับกายคิสวัฒน์ไทยแลนด์นะครับ วันนี้เรามาอยู่กับใครครับ
ผมโบ๊ท PIL ครับ
เรามาทำอะไรกันครับวันนี้
วันนี้มาวุ่นวายในบ่อดินกันครับ
วุ่นวายในบ่อดินนะงาน ทุกดิน เราเปลี่ยนสายกันบ้างครับ สายวัดมาเยอะแล้วเรามาสายรถบรรทุกทุกดินกันบ้าง
เอาบ้างเอาบ้าง
วันนี้เรามาอยู่กับบ้าน
บ้าน
ภาคินทรายทองนะครับ
โสบัวทอง
หรือสบัวทอง
สายทอง วันนี้ เรามากายมาคันไหน
ผมมาคันสีเหลืองครับ
สีเหลืองครับ แต่ว่า
คันเซฟเฟก
ผมมาคันนู้นคันสีแดง
แดงลายน้ำเงิน
แดงลายน้ำเงิน มาด้วยกันมาด้วยกัน วิ่งดีจัง344หายเลย
มันแน่นอนอ่ะนะ
ขิงจัดไปแล้ว
<laughs> โอเคครับรับพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันได้เลยครับ วันนี้เรามาอยู่หน้างานของไม่หน้างานสิบ่อ
ลงบ่อลงบ่อ
เรามาลงบ่อที่สบัวทอง หรือว่าภาคินพันทองนะครับ ภาคินทรายทองอ่ะ พูดผิดอีกแล้ว
บ่อดินปานทอง
มาทอยงานกันคันนี้จะเป็น ฮีโน่วิกเตอร์344 FM1A นะครับสองเพลา สีเหลือบ แต่งเต็มๆเพิ่งออกมาจากราชบุรีเลยเนี่ยสดๆร้อนๆ
เอฟเฟก เอฟเฟกเอฟเฟก
สีเอฟเฟกต์
เอาไหม
ไม่ต้อง เสียงไม่เดิมก็เก็บหมดอยู่
โอ้ โหเต็มกล่องนะจ๊ะ
กดด้วยนะ เต็มกล่อง
งานทอยในนี้เฉยๆไม่ได้วิ่งถนนหลวง
กดเต็มๆนะครับ
เต็มๆนะ
ทอยในบ่อนะครับ ไม่ได้ทอย นอกเมือง เดี๋ยวเรามาดูกันนะ รถเปลี่ยนสีด้านนะทุกคน พ่วงลายโจ๊กเกอร์ ภาพอาจจะสั่นหน่อยนะทุกคน พอดีไม่มีการสั่น ไม่มีกิมบอล มือล้วนๆนะจ๊ะ โอเค ว้าบ นี่เดี๋ยว พี่เต้ยกำลังจะทำการคุมผ้าใบนะครับ เหนื่อยนะครับ วิ่งงานบ่อ ต้องคลุมผ้า ต้องอะไรต้องเก็บไปเรียบร้อยไม่งั้นนะ วันนี้เรามาอยู่กับใครครับ
ครับผมโบ๊ท PRL ครับ
มันทำอะไรครับวันนี้
วันนี้มาวุ่นวายบ่อดินครับ
มาด้วยกันนะครับผม
มาด้วยกันแต่ไม่ มาคนละคันเหรอครับ บ่อนะครับ เต็มกองจ้า
วิดีโอจะไม่ค่อยนิ่งนะครับพอดีไม่มีกินบอลครับไม่มีงบน้อย เต็มๆครับขึ้นไหวนะจ๊ะ344ก็สู้นะจ๊ะ ผมเริ่มถอยหลังอยู่นะทุกคน อาจจะไม่นิ่งมากก็พยายามเท่าที่ทำได้นะทุกคน เต็มๆครับเต็มๆ เดี๋ยวพี่ก็จะมาผูกผ้ายางหลังนะคุณ ก่อนจะขึ้นจากบ่อนะครับทำการเคลียร์ ให้เรียบร้อยนะครับ เพราะเวลาวิ่งมันจะหล่นได้ หล่นใส่รถข้างหลังหรือมอไซค์นะครับพี่เขาก็จะเคลียร์ก่อนนะครับ เคลียร์เรียบร้อย แล้วก็ ทำการผูกนะครับ ผูกก็คือผ้าใบขึงผ้าใบนะครับ ขึงผ้าใบทุกคันนะครับจากบ่อ กับผม
เอาน้ำได้มั้งเดี๋ยว
แล้วแต่พี่เลยครับ ผมกินได้พี่ ไปแล้วนะครับ คันนี้ก็จะเป็นอีกคันนึงครับของภาคินทรายทองนะครับ จะเป็นคันคล้ายๆกับแสงอรุณยะลานิดหน่อย ไม่ใช่คล้ายแหละผมมองเผินๆก็ใช่เลย สวยงาม อันนี้พี่เขากำลังจะคุมผ้าใบตัวแม่นะครับ คุมรอไว้ แล้วก็ไปผูกตัวลูกด้านบนนะครับ สวยเหมือนกันนะครับ สวยไม่แพ้คันเหลือบเลยนะครับผม ดูตากล้องโบ๊ทครับ นู่นไปยืนทำอะไร เสียวหล่นดินมากเลยนะสหล่นไปข้างล่างเป็นบ่อน้ำอะขึ้นไม่ได้ด้วย เดี๋ยวไปรับชมตอน ขึ้นบ่อเลยนะครับผมทุกคนดูเขาดูที่เขาอยู่นะ แล้วคุณดูข้างล่าง
บึ้ม
ผมยืนริมผมยังเสียวอะ แล้วดูเขาขึ้นไป ดู แล้วดูข้างล่าง แล้วดูฝั่งนู้น ดู โอ้โห ทำไปได้ ออกแล้วนะจ๊ะ306จ้า เอาแล้วใส่แล้วใส่แล้วโอ้ สวยเนี่ยมุมเนี้ยมุมขึ้นเนี่ย ควันม้วนๆเลยครับควันม้วนๆ เต็มๆครับ ยาวไปได้เลย รอคิวนะครับ จอดรอคิว เช็คความเรียบร้อย ปัดดินให้เรียบร้อยนะครับ